อะไรกันวะ
กินเหล้ากันครับไม่มีเลย
โอ้โหไม่ทันไม่ทัน
ถ่ายไม่ทัน จะให้พี่ฝนว่าถ่ายให้อะอยู่ทันนะ ถ่ายให้มันเนี้ย
นี่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เร็วไปหรือช้าไป
ฮะ
ซิ่งหน้าดู
โอ้ซิ่งมากอะ ซิ่งอยู่
เร็วหรือช้า
ฮะ
พอดีพอดี
เร็วไป
ถ้าจะบอกว่าช้าไปก็ได้เหยียบอีก
ช้าจะได้เหยียบ
อ๋ออันนี้มันบ่อยากเลยเนาะ ก็เส้นมาเคยจะขี่มาจะทีนี้ ต้องเข้าไปในนู่นอีกหรือเปล่าก่อน
อืม
ไปสุดแค่ไล่พี่นิพนธ์น่ะ เย็นวะ เย็นตูดคายน้ำกระเด็นขึ้นมา
น้ำกระเด็นขึ้นเลย
นี่ เอดังด้วยนะเว้ย
รถแรงอ่ะ
เวลาถึงคอกควายอย่าไปบีบแตรนะป๋าเดี๋ยวควายมันออกมาไล่
ไม่ได้เคยมาเที่ยง
ไม่รู้ตอนนี้รถจะขึ้นได้ไปถึงไหนก็ไม่รู้
ไอ้บอลไปลงน้ำตรงไหนมา
รถแรงอ่ะ
นี่ข้อควายพี่นิพนธ์ ข้อควาย
หม้อหุงข้าวมีที่นอนมี
สายป่าเนาะ
ไอ้พวกเกี้ยไปไม่เอาอะไรหรอก พกเหล้ากับเบียร์
จบเลย โอ้นกกระปูอะ
โซดา น้ำ
ถ้ามันบ่มีขึ้นมันก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้ลง
เกี่ยวกัน
แล้วมึงเหลือ
เกี่ยวกัน
เหลือ
เออวิดีโอเข้ากันเนี่ย
เหลือ อ๋อพอได้บ่มีขึ้นก็ได้แล้ว
เออมันใช้บลูทูธ
อ้าว ว่า รู้ว่าจุดเปียกแน่ๆเลย
มันออกดูไว้ดิ
พวกตัดไม้มันเห็นรถไอ้นี่เข้ามาวิ่งกันหาย
เอามันมีไรเขาอยู่
เออ มาถึงแค่ไรตะโกบเราอะ
เรามาถึงแค่
เลยที่นี่เราก็เคยไป
โอ้อากาศดีไว้ตรงนี้เสื้อ
เอาละทีเนี้ย
อะไร
ฮะ
อะไร
เคยเข้ามาถึงนี่บ่
เฮ้ยไปนู่นเนี่ยรถยนต์ไปได้อะ
สายลุยแล้วครับ
สายลุย โอ้โห ไปแรงแค่ป่า
จอดที่เข้าไป
มันไปได้เปล่าเนาะไปไม่ได้หรอกมันป่ามันสุดแค่เนี้ย
นะ
มันสุด
ไปไม่ได้แล้วมั้ง
ได้เปล่า
ไปไม่ได้แล้วดูแล้วอ่ะ
แต่ว่าตั้งลง
โอ้โหบุกป่าไปเลย
เรือ
โอ้
แต่ว่าตั้งลง
โอ้โห
ถ้าลงลงก่อนดีกว่าไหม แต่เรือ ไม่ไปแล้ว
พัง โหดแท้
ไม่ตั้งลง
ไปได้หรือ
เดินเดินดูมันไปกันดีเหมือน
ขึ้นเลยอะ
โอ้มันได้ยินเสียงมันอื้อยังวะ มันทำให้อื้อให้มึงได้ยินเลย
โอ้ยไปไม่ได้แล้ว ยิ่งกว่ารถไถอีก
เบียดขวาเข้า
อันนี้มันรถไถเท่าแก่
เบียดขวาเข้าไว้แต่มันมีร่อง
เอาละวะ
ไม้นะป้า
จอดตรงนี้เถอะ
ไงเอาไง
เรา เอาตรงนี้นะเดินไป
ฮะ
มันอยู่ไกลป่ะล่ะ
โอ้เดินไกลนะไกล
ฮะ
มันไกลนะ
จะไปได้ไหมล่ะ
ไปไปค่อยๆไป้
โอ เบียดขวาไว้งั้นนะ
มันต้องพาดงไม้นั่นเข้าไปแต่มันเป็นทางไปอย่างนี้เนี่ยแต่มันโอ้โห
หรือบอนไก่อีกเหรอ
เออมันไกลอยู่
นี่ไงป่าชุมชน
ป่าชุมชน
แล้ว แล้วที่มึง
หนึ่งจุดห้ากิโล
มึงมามึงเอารถเลยมา
แมว
รถเครื่อง
ห้ากิโลตรงนั้น
เนี่ยมันก็เป็นทางอย่างนี้แหละไปอย่างเงี้ย
ห้ากิโล
เข้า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 ปรับซัดเอารถไถมาดันเนาะ
ครับจริงๆเขามีรถรถไถไอ้เนี่ยที่เนี่ยมาดันอยู่
คนก็จะมาเที่ยวเยอะ เออ
มันมัน
ทางมันใหญ่อยู่
เออ
กลัวเราเจอร่องเลยเนาะ
เออกลัวเจอร่องเกิดแต่รถเครื่องมันมามาหาของป้า
เออ
มันไม่มีร่องหรอกมั้งเพราะว่าต้นน้ำ
เนี่ยมันมาบ่อย เนี่ยรถไอ้เนี่ยมันมาบ่อยอยู่
ลืมบางทีดูร่องนะเผื่อเราเจอร่อง
ช่วยกันดูด้วย
เอ๊ะ น่าจะต้องเดินดูให้มั้ย
นึกว่าคนแก่ตาดีไงล่ะ
มันเป็นหญ้าไงเราไม่รู้ว่ามันเป็นร่องอยู่ตรงไหน
บ่มีร่องหรอกต้นน้ำ
ดูเดินมาแล้วอย่างนี้สบาย
ตั้งแต่นู่นแล้ว
อ่ายิ่งไม่ค่อยดี
มันไกลมันไกลอยู่ เนี่ยมันก็พาปลาเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย มันอยู่ในไงแต่น้ำตกมันสว้ยน้ำตกอันเนี้ย
โอ้ยปากแกมาแล ว
หรือ
เออมันก็คือสารนินสารนินมันตื้นแต่น้ำตกมันก็สวย
เฮ้ย ไอ้ลือมันสูงเปล่า
นะ
ไม่สูงมันก็ไปอย่างนี้เลย
โอ้ย
อ๋อ
พอสโลลง
ไม้นะเห็นไม้ปะ ไม้ขอนนะ
ไม่สนใจอะไร
เหยียบเลย ดันไปเลยนี่เลย
โอ้โห
ต้นเท่าขาชนกิ่งมาแล้วอ่ะ
โอ้โห
ที่กูเหงื่อแตกก็ไม่ได้ร้อนนะเว้ย
ลุ้นเลย
ไอ้หนูมึงเห็นไหมกระจกแตกแตกได้ใช่ทั้งนั้น
เห็น
แกไปดันป่า
เนี่ยมันจะเป็นช่องไปอย่างเงี้ย
เออ
เรื่อยๆอ่ะก็อย่างเงี้ย
ไปเนี่ย
ทีนี้ถางบ่บ่มีที่ถางอะ
ฮะ
มีถางเรามีมาไหมอะ
นี่จะไม่เอามาไหนบอกแก
มันจะไปได้เหรอเนี่ย
เป็นร่องหรือเป็นอะไร
ไปเอาตรงไหน
เนี่ยมันก็เป็นมุดไปอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห บู
เอาออกก่อนไหม
บูแท้ ไปเสยอ่ะ
เจ๊ห้ามยื่นแขนออกไปข้างนอกนะ
นี่ มาจนไผ่แท้ๆเลยแล้วเนี่ย
adventure ไง
โอ้โห มา
เอาออกก่อนไหมนะไอ้ไม้นะ
กิ่ง กิ่งไม้ยังคาหน้ารถเลยอะ
เออ
เป็นหลักฐาน
แน่นอนจริงๆ
ไม่ต้องเอาออกเราไว้งั้นเลย จะบ้ามันจะแทงใบพัดนะ
บอกกาลงรถแล้วเจ๊ฝนนะ ไปยื่นขาไปเย็บให้ป้าดิ
เดี๋ยวไป
อย่าไปเย็บคันเร่งนะ
เหยียบคันเร่งไป
เออมันไม่ไม่ไปไหนหรอกมั้ง
ได้ทำการเอาไม้ออกแล้วครับเจ๊ลงรถแล้วครับ ป๋าสั่งลุย
นี่พอแม่นรถบุกได้รถหมุน
โอ้
ต่อครับ
โห ไม่ยอมแพ้ครับ ระยะทางห้ากิโลครับเข้ามานี่ครับ บุกป่าฝ่าดง
อุ้ยข้างหน้ามีไม้อีกนะ
มาแล้วมันก็หมุนไปเท่านั้น
อ้าวเจออีกแล้วครับ
โอ้ ไปได้เยอะ
มีถอดกระจกออกก็ดี หลุดหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เก็บไปได้หมดอ่ะ
ห้ามยื่นแขนออกไปนอกรถนะเจ๊ฝน
มันต้องหาอะไรมาทำกินเนาะรักเนาะ
เออมาวันหลังเถอะเอาหมูมาย่าง
เออ ถ้ารู้ว่ารถป่ามาได้อย่างเงี้ย
ส่วนในเอ็มมาพร้อม
เออ
มาถ่าย
มาถ่ายทำดี
ทางอะรถเก๋งมาได้
นัดกันดีๆซื้อปลาซื้อหมูซื้ออะไรมาย่างกินนะ
ๆไปได้ไปงั้นเนี่ยไปตามทางอย่างนั้นเนี่ย
ทางหรือ
เออมันไปงั้นแหละ ทางจริงๆก็ไม่ได้แย่นะเออจริงๆทางก็ได้แย่เออแต่ถ้าน้ำมาหรืออะไรมันต้องรีบออกไงเพราะว่าน้ำมันไอ้ขั้นทุกร่องเลยน้ำมันลงแรง เนี่ยกันอย่างเงี้ย
ป๋าเปิดแอร์ให้ผมหน่อยดิ
เปิดเปิดแล้ว
เหงื่อแตกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกมันเย็นแล้ว
เฮ้ยไปไหนไปอ่ะ
เนี่ยครับไปอย่างนี้แหละซ้ายนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดิดูก่อน
ตายนั่นวะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยลงไปบอกหินให้หน่อย
หรือว่าเรา
ดูก่อนดูก่อนจอดไว้นี่มั้ง
ต้องจอดไว้เนี่ยต้องเดินไปบางงั้นก็จอดไว้ในคลองก็ได้
ไม่ก็เธอไปนู่นจอดไป
เออน่ะไปไปข้างหน้าหน่อยก็ได้ป๋า โอ้ย นะครับสภาพ <laughs> สภาพรถ ดู น้ำตกบ่อย่าครับทางขึ้นมาไม่ใช่ง่ายครับบุกขึ้นมาสามโลกว่า แต่เส้นทางเขาบอกว่า ห้าโล แล้วเราจะไปถึงไหนกันไม่รู้นะครับ
จันนี่ก้อนเท่าไหนรู้ป่ะเนี่ย ก้อนเท่านั้นน่ะไปกันน่ะ เอาใครขึ้นไป ไปนู่นนะ
จะเอาไปหรือน่ะเรือ
เอาไปละ
โอ้
เอามาขนาดขนาดผมผมจะ
เอา
อันนี้ข้ามอ่ะ
ถ่ายกันเด้อ
ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ตัก
โอ้
อันนี้เรามาที่อันนี้ต้นน้ำตกบ่อย่าครับยังไม่ถึงครับ
ของป่าก็มีนะเนี่ยเริ่มแล้วนะคะรถรถเริ่มบุกแล้ว
อะไรอะไร อ๋ออินทผลัมครับอินทผลัมป่า เอามาแล้วครับ นี่แหละครับที่พาเรามา โฉมหน้า รถคุณปู่ โอ้โห โอ้โหแท้เลย ขึ้นเลย อ้าว
ฮะ ข้างหลัง
เราข้ามร่องแล้วเราจะขึ้นรถต่อครับ
น้ำมันหก
น้ำมันหก ระวังร่องครับป๋า โอ้ขึ้นมาได้อะ แน่นอน
แน่นอนกับตุรกีว่ะ
เหมือนกับเพชรในไทยแต่มันจะ เพชรในไทยจะสูงกว่านี้ โอ้โหวิ่งเข้าไปแม่งค้ำท้องอ่ะ โอ้ พอพอค้ำท้องเสร็จแล้วทำไงรู้ป่ะ วินเป็นกอง
จริงไหม
สุดยอด
แต่อยากจะกลับมาเว้ย ไปนี่ระเบิด
ครับเจอร่องอีกครับ
มีเจอแยะ
ร่องไม่เป็นไรครับเนี่ยจิบจอยของป่าครับ
ยังเรียบเรียบ อย่างนี้นะแกถึงจะนอนหลับหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้บุกป่านอนไม่หลับครับ
ก็
ชีวิตนี้เพิ่งเคยมา
ชีวิตของแกเลยล่ะ
สุดๆครับ แน่นอน
ชีวิตของแกแล้วนะ
วันนั้นอยากได้ขันสีส้มมันน้
<laughs>
พาเจ๊ไปหนักกว่านี้ ได้มา
มีเงินสิบล้านก็ทำอย่างเราไม่ได้หรอก
เนาะ ถูกต้องครับ
ขอนอะไรนั่นนะลือ
นะ
มีขอนด้วยนั่นนะลือ
ไม่เป็นไร
โอ้ปยานนี่กะ
ก็ยังว่าคอนเท่านั้นแกยังกระโดดข้ามมาแล้ว
เอาจนแหนบหน้างออย่างเงี้ย แหนบ เดิน
ไปเยอะหน่อยจังเลย
ขึ้นไปเก็บสามหน้านะไปโดดขึ้นบก
เดี๋ยวจะเล่าเล่าแล้วก็โยนขึ้นรถไปยังไงวะ
ไปแล้ว
เรื่องเรื่องคือขี้เกียจลากวินว่างั้นเถอะ โดดเกาะมากเลย
ำแล้วปืนป่า
เฮ้ยมันมีทางหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเก่าเลยเนาะ
เออ
รถเก่า เก่า รถเก่าเนี่ยไม่ใช่รถเก่านี่เนี่ย
เก๋า เก๋าเต็ม เก๋าทุกอย่าง อ่ะอันนี้ก็ถึง นี่ครับแต่ยังไม่ถึงครับเดี๋ยวอีกห้าร้อยเมตร เดี๋ยวหน่วยซิลกำลังเดินลงไป survey ครับ หน่วยซิล โอ้ยขอนไม้ โอ้โห อันนี้สถานที่ก็ไม่ได้ ปรับปรุงไม่ได้อะไรครับมันคือธรรมชาติเลยครับ น้ำตกบ่อหญ้าครับเราขึ้นมาถึงจุด ข้างบนสูงสุดเท่าที่รถมาได้ครับ เหลืออีก ครึ่งกิโล เดินขึ้นไปถึงครับ เอามาก็ด้วยกันห้ากิโลเมตร นานแล้ว อันนี้ก็ น้ำตกบ่อหญ้า
อย่างนี้เนี่ยเป็นทางจอดรถเขาตรงนั้นรถขึ้นไม่ได้ละ
มากับเจ้าคุณปู่ครับสุดยอดเลยครับพาเรามาได้ สุดๆนะครับรถป่าเขา
ไปไกลๆ
โอ้โหสุดๆเลยครับ จะปีนขอนนี่ให้ได้เลยครับเนี่ย จะปีนแล้วถอยหลังไป สุดยอด แกไม่ยอมแกจะขึ้นไปอีกบอก สุดแล้วทางไม่มีไปแล้วต้องเดินแล้วอะ สถานที่ครับ ครับข้างบน ฝนตกมาก็ต้องรีบออกครับ รถขึ้นลำบากครับ ไปไม่ได้แล้ว
โอ้เก็บกระจก
นี้เราก็จะเดินขึ้นน้ำตกกันนะครับ ทีมงานวันนี้มีแต่รุ่นเดอะครับมาครับ ทีมงานสุดยอดเหลือเกิน
ทีมงานใจเกินร้อย
ทีมงานใจเกินร้อยครับ
ใจปัดนะนี่
เกินก็เกินเกิน มาเท่าโอ้โหไม่กลัวเลยเลย แม่ ไม่มีใครเขาเอาขึ้นมาขนาดเนี้ย มีแต่ป่าไม้อะกรมป่าไม้ อ่าจะมาได้หรือเปล่าเอาเจ๊ดูเอาเจ๊เจ๊เขาจะมาได้ปะนะ ถอยหน้าถอยหลังอ่ะ ไม่ใช่รถนะ เอาผ่านมาแล้วหนึ่ง ผ่านมาแล้วหนึ่งครับ
โอ้
อ่า สองใหญ่กว่าเขาคือชั่งน้ำหนักมาเรื่อยๆครับ
ไป
ไม่กล้าข้าม
ไปนี่แล้ว
ตรง อันนี้อันนี้รุ่นเดอะกันครับ เนี่ยสุดยอดแล้วครับใจเกินร้อยครับ
ใจพัน
มาลื่นหรือเปล่า
ว่าจะไปไต่เชือกหอไอเฟลอยู่
โอ้โหสุดยอด ใจได้เลยครับ ดูเห็ดด้วยเด้อ เอามีเด้ ไม่น่าไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะมาขึ้นมาถึงเหมือนกันครับ <laughs> สุดยอด ทีมงานประจนภัย สุดยอดมาก ใจสู้ครับ ใจถึงมาได้ไม่ใช่ใจถึงพึ่งได้นะ
ยางมานี่ชิบหายถึงเลยเนี่ย รถไอ้คันไอ้ เครื่องที่เชียงมัน ยางสามห้า
อ่า
นี่ต้นอะไรครับโอเค
ปะปุง
ฮะ
ปะปุง
ทางไหนอีกตรงนี้เหรอ ขาลงมา
ป๋าสวย จริงๆ
เนี่ยเชือกมา
เอาไปรับป๋าหน่อยครับรับป๋าหน่อย
เวลาเวลามันขึ้นแล้วก็ต้องดึงขึ้นด้วย
<laughs> น้ำน้ำเย็นเจ็บเลยนะ เออต้องถอยหลังลงอะป๋า
ได้
ถอยหลังลงผมขึ้นเขาเหมือนกันขาลงผมทรมานสุดกว่าขึ้นนะเพราะว่ามันขามันต้องได้ยันน่ะ เข่าดิไม่ไหว โอเค อ่าก้มเด้อก้มเด้อท่านผู้ชมเด้อก้มเด้อหินเด้อ อ๋อ ก้มนะครับก้มตามผมนะครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง
ระวังเห็นหินนะครับหินใหญ่
ระวังหินตามหัวครับ
เฮ้ยนี่อยู่ใกล้ๆนี่เอง
มับ ทีนี้
เอาเล่นเลยประเด็นนี้นะ
อ่าเราก็ถึงลำธารแล้วครับแต่อันนี้แค่ต้นลำธารนะครับ มันไม่
เดี๋ยวเพิ่งไป
จริงๆต้องข้างบนครับแต่เดินไม่ถึงครับวันนี้
ลงน้ำ
สุดยอด
น้ำเย็นมากเลย เย็นมากเลย
โอ้ โหนางเย็นแท้หานี่มันจะตดไม่ใช่กูนะ โอ้
เอา อ่ะอันนี้ก็ ฮิปโปเล่นน้ำให้ดูนะครับ <laughs> ฮิปโปเล่นน้ำให้ดู ไม่เคยเล่นน้ำเขา
โอ้โคตรใสอ่ะ
เย็น สุดยอด
มิดเลย
อืม
น่าจะมีแล้ว
โอ้ ใสว่ะ น้ำใส
ปลาหินเนี่ยปลา
ธรรมชาติครับนะครับ
ยอด
อ่าเจ๊เซลฟี่อย่างเดียวแล้วครับ ป๋าลงน้ำที่ป๋า
นี่มันใกล้แล้วนะตอน
นี่ เราก็ประสบความสำเร็จครับขึ้นมาวันนี้ถึงได้ปล่อยฮิปโปลงน้ำครับ <laughs> เออมีความสุขจริง
ลุดลุดลงนั่นบ่มีคนขับรถเป็นเลย กลับบ้านไม่ได้หรอก เรื่องขับฮะ โอ้โห หนอ
เอาดีๆนะ พุ่งเล่าลงไปพุ่นน่ะ
จะไปนี่มันก่อน
อ่า แล้วก็ กลับแล้วครับทีนี้
นาทีระทึกขวัญกำลังจะเกิดขึ้น
เพราะว่า เพราะว่าจะมืดจะค่ำแล้วครับไม่มีเวลาครับขึ้นไม่ถึงข้างบนครับ
ไหนงุ่น
ดัน มาถึงนี้ได้ก็สุดยอดแล้วครับ
สุดทางพอดี สุดทางตักเดียว
ถ้าเลี้ยวรถกัน ก้อนแบบไงได้ได้ก่อนวะล้มมันก็
ว้าเขาก็เลี้ยวข้างหลังพุ่นแล้วเนาะ เอาเลี้ยวรถก่อน บ่ เคย รถเจ้าคุณปู่พาเรามาด้วยกัน ห้ากิโลเมตรครับ แล้วทางก็ไม่ใช่ดีครับ
ผู้โดยสารขึ้นรถได้
อ่า กลับได้ อ้าวขึ้นรถ เดี๋ยวรถรถเราสุดยอด มากเขาให้ โอ้
นี่อะไรเนี่ยถุงนอนเลย
อืม ที่นอน ไปกลับบ้าน
อย่าเอาถุงมาแย่ไปตรงนี้นะไม่ได้
กลับแล้วครับ
เออเอายายมาลุยป่ายายบาง
โอ้ยบางนี่จิตใจมีแน่นอนแล้วอย่าเอาเถอะ
โอ้เอาง่ายๆดูเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะเนี่ยเก็บ
มันแก่แล้ววะเจ๊ ถุงมีบ่ถุง
เก็บมา โอ้
นี่ผมไป
มีแต่น้ำมัน
ยอด เก็บบนรถเลยครับเก็บบนรถ
เออน่ะถุงวะเจ๊
สบาย ไม่ต้องลง แน่นอน
มันแก่แล้ว
เก็บมาแข้งบนรถ
โอ้ยถุงอะไร
อ้าว
เอาถุงอะไรให้วะเลื่อนไปอีกหน่อยนึง
นี่นี่นี่
โค่นต้นเลยไหม
ตัดลากไป
ดันเลยเลย
เปิดเตรียมไอ้นี่หน่อย
น้ำน้ำเย็นเจ็บเลยนะ โอเคให้ดูนะครับ <laughs> ฮิปโปเล่ฟรีอย่างเดียวเลยครับ ป๋าลงน้ำที่ป๋า
นี่มันใกล้แล้วเนี่ยก่อน
นี่ เราก็ประสบความสำเร็จครับขึ้นมาวันนี้ถึงได้ปล่อยฮิปโปลงน้ำครับ <laughs> เออมีความสุขจริง
โอ้เย็น